สวัสดีกันอีกครั้งครับกับ Scary Wheel สกูตเตอร์ไฟฟ้าก็ไปละ คุณแม่ทองดีก็ไปละ คราวนี้ เดี๋ยวจะมาเล่น ผีจีนนี่ยากนะครับ ลองเขาไปเล่นตาสองตา ยอมรับเลยว่าบังคับไม่เป็นนะครับ ลองมาดู คุณลุงนั่งวีลแชร์ดีกว่า ใช้เสียงลุงแฟรงค์นะ โอ้ได้เลย คุณลุงไป คุณลุงนี่นั่งวีลแชร์ที่มี โอ้จรวดไอพ่นโอ้นี่มีให้กดไอพ่นด้วย อ๋อนี่ไอพ่นไอพ่น ไปยังลุงใจเย็น <laughs> ปึ๊บ คุณลุงไปแล้วอ้าวคุณลุงเดี๋ยว ข้อลุงกลับตัวก่อน เดี๋ยวไปข้างหน้าไปข้างหน้า โดดหน่อยโดดอึ๊บ เอ้ยลุงกลับตัวก่อนลุงกลับ หัวขาดเลย โดด เอ้ยลุงนั่งก่อนครับลุงนั่งข้อลุงนั่ง ไปต่อเลย เดี๋ยวมันมีท่อเดี๋ยวถอยล่างถอยล่าง นั่งก็ถอยล่าง โอ้โห เดี๋ยวลุงใจเย็น ไปลุงไป อ๋อช่วยลุงด้วยช่วยลุงด้วย ลุงจะไปแล้วนะ ดีมากโอ้โหทางนี้ขึ้นเข้าสูงมากเดี๋ยว ข้อลุงตั้งหลักลุงข้อติดไอพ่น ติดไอพ่นติดไอพ่นไป เลยอ้าว ไป เลยไม่ใช่ไอพ่นแล้วป่ะ โอ้ขึ้นเนิน ลงช้าๆลงช้าๆลงช้าๆลุง โอ้ยสะดุดอะไรเนี่ย โอ้ยอุปสรรคมันเยอะไป อ้าวมันติดอะไรอะเนี่ย งั้นลุงข้อตีลังกาไปละกัน <laughs> เอาลุงพอ ลุงขาไม่ดีไปเดินทำไมเรา ไปอะลุงไป มันคืออะไร โอ้ย เดี๋ยว ให้ลุงไปทางไหน <laughs> เอาละ ในเมื่อเรามองไม่เห็นว่ามันคืออะไร เราก็พุ่งไปด้วยใจที่มุ่งมั่น พร้อมกับเดี่ยวติดเทอร์โบเลย เทอร์โบเลยเทอร์โบ โอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าล้มอย่าล้ม ตกลงขาลุงใช้ได้เลย โอ้ใช้การบังคับตรงนี้ช่วยนะครับเมื่อกี้ ไปอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวข้อลุงไป ชะเง้อก่อนโอ้อันนี้ไม่ต้องพุ่งไกลหรอก ลง บังคับ ไป ไม่ล้มลุงอย่าให้ลุงล้มอย่าให้ลุงล้มอย่าให้หัวลุงสัมผัสพื้น ใช้ได้เลยใช้ได้เลย <laughs> ใช้ได้เลย เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวลงมาก่อน รอดรอดเอ้ยแล้วลุงจะมาอะไรรอดลุงนั่งก่อน โอ้ย ลุงนั่งก่อนลุงนั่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 งลุงใจเย็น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  ไปไปลุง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  โอ้ โอ้ย อ่ะลุง เก่งคอไว้ลุงเก่งคอไว้ลุงเก่งคอไว้ ไปลุงต่อต่อ ช้าไว้ลุงช้าไว้ช้าไว้ลุงช้าไว้เชื่อผมเชื่อผม ลุงช้าไว้ลุง ดูสถานการณ์ก็ลุง มันยังไง รอมันขึ้นไปลุง อ่ะไปลุงไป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 เบรกเบรกลุงเบรกเบรกเบรก เบรกก็ยาก โอ้ยลงมา <laughs> ยกขา ยกขาด้วยโอ้ยรักเฉยๆไม่เป็นเลยไงเนี่ยไปลุง โดดนิดนึง โอ้ยลุงทรงตัวไว้ลุงทรงตัวไว้ ลุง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 เดี๋ยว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 ลุงลุงใจเย็น โอ้ยลุงลุงนั่งนิ่งๆก็ลุงเฉยเฉยนั่งนิ่งๆ นิ่งๆลุงข้อร้องอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเราจะใช้เทอร์โบผ่านนะ ใช้ไอพ่นนะไปลุงไป ไอพ่นเลยลุงไปลุงเอ้ยไม่ต้องไอพ่นนี่ไม่ต้องไอพ่น โอ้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 ยลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงลุง ถอยถอยลงมาลุงลุงลุงเออลุงนิ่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 ง ข้อไปดูช้าๆก่อนว่าต้องพุ่งไกลไหมอ๋อไม่ต้องพุ่งไกลนะ ไปไปลุง ไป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 ลุง ไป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 ลุงไปไปไม่ต้องพุ่งไกลเอ้ยมันไม่ถึงอะไม่ถึงไม่ถึง งั้นใช้ไอพ่นช่วยหน่อยหนึ่ง เอาเออไม่ต้องช่วย <laughs> ลุงนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น โอ้ ไปลุงใช้ไอพ่นช่วยนิดนึง ฮึบ ลุงเบรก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 ลุงลุงเบรก โอ้โห11 ดวงแล้วครับ11 ดวงแล้ว ไอ้ตรงนี้เป็นอะไรอะ ไปช้าๆลุงช้าๆช้าๆช้าๆลุงช้าๆมันจะล่วงลงมาหรือเปล่าเนี่ย ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย <laughs> มันล่วงลงมาจริงๆอะ ช้าๆโอ้ยโอ้ยลุงลุงขอถอยก่อนลุงลุงลุงจ๋าลุงถอยก่อน ไปลุง ไปขออย่าเพิ่งมานะ เออโอ้ยมีทางนี้ด้วย ไปไปเลยลุงโอ้ยหวาดเสียวจริงเลยลุงถอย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  เดี๋ยวลุงเดี๋ยว ไปไปลุงไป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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยืนไว้ลุง ลุงลุงใจเย็นช้าช้าคอลุงคอเบรกลุงเบรกเบรกเบรก ไป ลุงเบรกเบรกลุงเอาไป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  ไปเลยทีเดียวทีเดียวเออ เอ้ยทางโน้นสิทางโน้นทางโน้นทางโน้นตั้งตัวก่อนตั้งตัวให้ลุงตั้งตัวอย่าอย่าลุง ลุงตั้งตัว โอ้ยหวาดเสียว ไปลุงไปเอาไปเอาไป อึ๊บ ขึ้นขึ้นขึ้นลุงขึ้นขึ้นไปลุงไป ลุงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตั้งลุงตั้งตั้งนิ่งๆก่อน โอ้ เจ็บคอแล้วเนี่ย ช้าๆลุงช้าๆข้อร้องข้อร้อง ช้าๆลุง เออลุงไม่ต้องรีบไม่ได้มีธุระอะไรนี่ลูกหลานก็ไม่มีแล้วเนี่ย เอาไปโดด ปึ๊บ เบรกเบรกลุงเบรกเบรกเราจะค่อยๆไปเบรกเบรก ค่อยๆไปลุง ค่อยๆเข็น ยังไงต่อ ค่อยเข็นขึ้นไปดูก่อนว่าต้องใช้ไอพ่นหรือเปล่า เอาละใช้ไอพ่นน้อยหนึ่งก็ได้ เอา ไปลุงไอพ่นน้อยหนึ่ง กดไอพ่นปืด นี่พอดีเลยพอดี โอ้ยเก่งไว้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 ลุงเก่งไว้เก่งไว้ <laughs> เดี๋ยว ต้องกดตัวนี้ช่วยนะครับเนี่ย ลุง เดี๋ยวค่อยๆไปดูก่อนนะลุงนะ ว่าต้องใช้ไอพ่นหรือเปล่า อ๋อไม่ต้อง นะลุงนะ ค่อยๆลงนะลุงนะ เก่งไว้เก่งไว้อย่าหงายอย่าคว่ำอย่าคว่ำด้วยอย่าคว่ำลุงเก่งไว้เก่งไว้ลุงอย่าให้ได้สัมผัสพื้น <laughs> โอ้ยขำจริงๆลุงดาว11ดวงแล้วไป ช้าๆลุง อ่ะโดด แล้วเบรกด้วยลุงอย่าให้ได้สัมผัสอย่าให้ได้สัมผัสพื้นลุง อ๋อเดี๋ยว ไอ้ตรงนี้มันจะทับเราดิช่วยใช้ไอพ่นเลยลุงหน่อยได้เลยลุงไป อย่างเร็วเลยลุงอย่างเร็วติดไอพ่นติดไอพ่นไอ้แบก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  ลุงลงมาก่อนลุงมันมีบันไดเลื่อนอยู่ลุง เอาไปลุงบันไดเลื่อนลุง ค่อยๆเข็นไปลุงโอ้ย ขา ไปไม่ได้อะยังไงอะ กดไอพ่น เอ้ยลุงอย่าหัวหลุด โอ้18ดวงอะเจ๋งอะ ไปลุงช้าๆช้าๆเดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะธรรมดาธรรมดาโดด โอ้ยอย่าให้ได้สัมผัสพื้น <laughs> ทำไมอะ ไอพ่นอีกแล้วเหรอไป ติดไอพ่น ลุงไปลุง ลุงช่วยพลิกตัวขึ้นมาหน่อย เออ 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 เออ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  อ่ะ โอ้ยสุดยอด20ดวงแล้วไป หน้าไม่สัมผัสพื้นหน้าไม่สัมผัสพื้น โอ้ยอย่าไงอย่าไงอย่าไงเก่งไว้ลุงเก่งไว้เก่งไว้ลุงเก่งไว้ ลุงลุงเก่งไว้ ทำไงอะ ลุงลุงลุง ก่อน ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้อาจจะเสียงดังหนวกหูไปหน่อย <laughs> แต่มันเป็นอารมณ์ร่วมจริงๆนะครับเจ็บคอมากๆเลยเดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับลองมาเล่นกันใหม่ เมื่อกี้พาคุณลุงไปได้ไกลแล้วนะขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาช่วยนะครับอาจจะดูแล้วเบาเสียงลงหน่อยนะ ส่วนใครมีเคล็ดลับดีๆก็อย่างที่บอกนะครับไปเม้นบอกเคล็ดลับหรือ inbox ได้ที่เพจ Facebook ทองดีโชว์นะครับ เข้าไปกดถูกใจเพจแล้วก็ติดตามชมคลิปสนุกๆได้ทาง Facebook ด้วยนะครับคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ